มามามาเข้ามาเข้ามา สวัสดีครับ วันนี้ก็พามา เอาหญ้าให้ไก่นะครับ ไก่ที่เลี้ยงก็เป็นไก่บ้านนะครับ ก็ เลี้ยงด้วยหญ้าครับดู หญ้าเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ส่วน ส่วนอันนี้มันเป็นท่อนปลายนะครับ เพราะว่าส่วนลำมันผมตัดไปส่งลูกค้านะครับ มันจะมีลำมาประมาณนี้ แล้วก็ส่วนปลายก็เอามาให้ไก่ครับ ดูครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่มันจะจิกกิน เอาหลบร่มหน่อยฝนตก ไก่มันชอบนะครับ ส่วนมากไก่จะกิน ยอดมันนะครับ ส่วนใบแก่ๆเนี่ย ถ้าถ้าจะดีก็เอาไปบดไปสับผสมกับพวกข้าวปลายหรือพวกลำนะครับ ไก่มันจะกินหมด ถ้าใครสนใจท่อนพันธุ์หญ้านะครับ ก็ ติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ หรือจะแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการปลูกนะครับ ถ้าใคร นำไปปลูกแล้วนะครับ ควรทำรั้วนะครับ รั้วอย่าให้ไก่เข้ามากินแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีรั้วนะครับ เราปลูกขึ้นมา ถ้ามันแตกยอดขึ้นมานะครับ ไก่มันจะมาจิกกินยอดนะครับ ทำให้หญ้าของเรา ไม่โตนะครับ แล้วก็หญ้าของเราก็จะตายครับ ดู อันนี้เพิ่งตัดได้สองวันนะครับ มันก็แตกยอดมา ไก่เขาก็จะมาจิกกินยอดแบบนี้นะครับ เห็นปะเห็นปะเนี่ยยอดที่มันแตกขึ้นมา มันจะจิกกิน จนไม่มียอดขึ้นมาเลยนะครับ และมันก็จะ ตายนะครับ หญ้าของเรา นะครับ ดู นี่คือเป็น ข้อไก่บ้านๆนะครับเป็นไก่บ้านด้วย ปลูก เอ้ยเลี้ยงไก่ นี่ครับ ดูไก่เขาก็จะมา จิกกินแบบนี้นะครับ ดู เพราะว่า จากที่ทดลองให้ไก่กินมา ไอ้หลายชนิดนะครับ พวกหญ้าเนเปียก็เอามาพวกหญ้าต่างๆก็เอามาให้กินดู จะสังเกตว่าไก่นะครับ มันชอบหญ้าหวานอิสราเอลมากกว่าพวกหญ้าอื่นๆนะครับ นี่ครับ อ๋อปิด ปิดก่อน คอกไก่แบบบ้านๆครับ เลี้ยงไก่บ้านไว้ กินเนื้อนะครับ ไว้ขาย นะครับ เมื่อเช้าแม่เอาข้าวปลายกับรำมาให้แล้วครับ มันก็เลยไก่มันก็เลยยังยังไม่หิวเท่าไหร่นะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ที่บ้านก็จะมีเป็น โรงสีนะครับ โรงสี ขนาดเล็กไว้สีข้าวชาวบ้านนะครับ ก็จะได้พวกรำพวกข้าวปลายนะครับ มาผสมกับพวกหญ้า ให้ไก่นะครับ ถ้าใคร สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม สวัสดีครับ